ก็รีบไสหัวไปสิ
<laughs> เป็นไรมากปะพระเอก
ข้าก็จะทำให้ท่านเสีย
ตอนที่ 24 ค่ะ ทุกคนว่านางเอกฉลาดหรือยังคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ก็มีฝ่ายที่เข้าใจนางเอกเนาะแต่นี่ว่าคือส่วนมากคนที่บ่นอะไม่ได้เกี่ยวว่านักแสดงเป็นใครนะ
และน้องสาวของหม่อมฉัน และท่านตรงเจ็บแม้แต่น้อย
แต่บ่นที่บท ว่าตอนนี้มันเลยครึ่งเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่านางเอกก็ยังวกไปวนมาเสน่ห์ของบทละครมันไม่มีในเรื่อง
หากยกเลิกการมั่น
คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเอกรักนางเอกได้ยังไง พูดในแบบหนังนะ คือเราไม่รู้จักตัวเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นละครก็ต้องแสดงออกมาให้เห็นสิว่า เอ๊ะพระเอกไปตกหลุมรักนางเอกตอนไหนนะนางเอกช่วยเหลือยังไง หรือว่ามีไหวพริบอะไรไหม คือต่อให้เป็นบทละครจะทำอาชีพไหนอะถ้าจะเขียนให้มันมีคุณงามความดีมันเขียนได้เว้ยทำให้คนประทับใจทำได้ แต่ บทเรื่องนี้มันไม่ใช่ อันนี้คือนางนะไปขอยกเลิกงานแต่งงานจากฮ่องเต้ไม่อยากแต่งกับพระเอกไม่อยากยุ่งเกี่ยวใดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนางเอกอะไม่รู้ว่าหลุดออกมาในนิยายจริงๆ หรือสุดท้ายเฉลยแล้วเป็นแค่ฝัน หรือนางเอกรู้ตัวว่าตัวเองฝัน เพราะว่านางเอกดูไม่มีความกระตือรือร้นที่จะแบบอยากกลับบ้านโลกปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องมันน่าเบื่อ พระเอกบอกว่าเจ้าไม่เคยเชื่อข้าเลยว่าข้าเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
ท่านจะให้ข้าเชื่ออะไร อยากให้ข้าเชื่อต่อให้ตายก็ไม่สำนึกผิดล่ะ
พระเอกฉัน แล้วคิดดูคนจะไม่สงสารพระเอกได้ไง เอาจริงนะคะ บทพระเอกก็ไม่ได้ดีนะ แต่หมายถึงว่าพระเอกฉลาดไหม ก็ไม่ได้ ฉลาดอะไรเท่าเรื่องอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถามว่าดูไหมดู ด่าแล้วดูไหม ดู เพราะก็อยากรู้จุดจบไง
เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาคิดว่าเจ้ารู้จักข้าดี
เพราะก่อนที่ข้าจะรู้จักท่าน ก็รู้จักท่านดีมากแล้ว
โอ้ยก็นางเอกอะเถียงว่ารู้จักพระเอกก่อนหน้านี้ดี แล้วดีกี่โมง ก็เธออ่านยังไม่จบนี่ ดีกี่โมง
วิธีหลอมดาบเพื่อฆ่าท่านเทศกาลโคมไฟก็เพื่อฆ่าท่านการมั่นก็เพื่อฆ่าท่าน
เจ้ากันนะคะทุกคน
ถ้าไม่ใช่เพราะอาคินชอบท่าน
<laughs> อย่าบอกว่าพระเอกจะคอแต่นางเอกนะ
คนที่ไม่เข้าใจเขาจริงๆคือท่าน คนที่ข้าชอบจริงๆ คือซ่างกวานเฮ่อ
ที่เจ้าชอบก็คือซ่างกวานเฮ่อเหรอ
ท่านติดต่อกับองค์ชายเจ็ดกับหลี่ซือลิ่วทั้งวัน แต่กลับไม่เคยใช้สมองคิดดูว่าคนที่ตัวเองชอบคือใครกันแน่
โอ้ยน้องบอกขนาดนี้แล้วตาสว่างกี่โมงเธองั้นเธอต้องเอได้แล้วนะว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงชอบเขาทำไมเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นพระเอกนี่แสดงว่าเขาต้องมีอะไรดีฉันถึงชอบใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหมเราจะชอบคนคนนึงเราต้องมีอะไรที่มันทัชใจเราสิว่าเอ้ยเหตุใดทำไมเราชอบเขาเขามีมุมอะไรหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนนี่คือสิ่งที่นางเอกต้องมีนะคือพระเอกจะยุบสมาคมสามเหลี่ยมทองคำเพราะว่าให้จบกับพระเอกเจ็บน้อยสุดไม่งั้นทุกคนจะเดือดร้อนแบกสุดให้บทมันอ่อนอะนี่ไม่ได้โทษแค่นางเอกคนเดียวนะลูกน้องพระเอกก็ไม่ได้แบบว่าดูแบบฉลาดเฉลียวแบบโอ้ว้าวอะไรเบอร์นั้นเลยบางทีหาเรื่องมาให้พระเอกด้วยซ้ำ
พระเอกต้องช่วยแน่นอน
โคตรโกรธนางเอกเลยอะถ้าเธอคิดดูว่ามาถึงตอนนี้จะไม่เอ๊ะหน่อยเหรอว่าพระเอกมันต้องเป็นคนดีหรือเปล่าวะใช่ไหมกำลังลองใจพอดีแล้วพระเอกก็แวบมาก็เลยรู้เลยว่าพระเอกกับหลีซือลิ่วคือคนเดียวกันแล้วนางก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าแบบที่ผ่านมาห่วงหลีซือลิ่วนู่นนั่นนี่ท่านพอใจได้ยังที่หลอกข้านู่นนั่นนี่
ไม่ใช่แบบนั้นนะข้าไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเจ้า
อยากดื่มก่อนถูกตัดหัวสักจอกเพื่อเพิ่มความกล้า องค์ชายโปรดเมตตาด้วย
เฮ้ย
หลังจากดื่มเหล้าจอกนี้แล้วข้าจะชดใช้ด้วยความตาย
เขาจะรอดได้ยังไงอ่ะ
ประกาศคำสั่งไปแล้วองค์ชายจะถ่วงเวลาทำไม
หุบปากท่านลุง
หรือว่าองค์ชาย
โอ้ย
ตั้งใจถ่วงเวลาไว้
เสียม
มังกรซุ่มเดินในตลาดผีเทพทรติการพเนจรใต้แสงโคม
สุดท้ายเชื่อไหมสุดท้ายมันต้องบีบให้พระเอกยอมรับอีกแล้ว
ช้าก่อน
อ่ะนางเอกจะช่วยอะไรลูกช่วยอะไรได้บ้างลูกอะ
แต่เท้าชูได้สืบคดีอย่างละเอียดหรือไม่ รู้หรือไม่ว่าทำไมจอมยุทธไปเฮ่อต้องขโมยเงินบรรเทาทุกข์จากราชสำนักด้วยที่ไม่ถึงว่าแต่เท้าชูแค่พูดว่าตัวเองซื่อตรงที่จริงแล้วเป็นคนที่แซงว่ามีคุณธรรมใส่ร้ายคนดีว่าเป็นโจร
ว่า ทำงานช่วยๆเหรอ เออ ทิ้งทิ้ง
เจ้าพูดเหลวไหลอะไร
หนูแรงมาก
แม่ทัพใช่คนจะมาใส่ร้ายได้เหรอ
หนูเป็นนางเอกไปเลยลูกคือฉันอุตส่าห์รอดูว่านางเอกจะช่วยยังไงนางเอกก็คือ
ข้ากับท่านพี่
ที่เท้า
ไม่ได้พูดบทอะไรที่มันแสดงความฉลาดเลยอะสรุปทิ้งทิ้งเป็นคนจัดการให้หมดเลย
นี่คือ ผู้ที่ลงนามบนนี้
ฟาบาเมื่อวานที่ลานประหารทุกอย่างกระจ่างแล้ว องค์ชายเจ็ดหนานเหิงไม่เพียงเป็นผู้นำของตระกูลเก่า ในมือมีทหารติดอาวุธ ไม่ช้าก็เร็วเมืองหลวงต้องเกิดกบฏแน่
ถวายบังคมฝ่าบาท
ใส่ชุดเหมือนเต้เลยอะ
ท่านยังกล้ามาอีกเหรอฮะ
ฝ่าบาท หากไม่ใช่เพราะกระหม่อมมาให้ท้ายเก้าช้างอินไม่มีทางทำผิดขอรับผิดต่อฝ่าบาท
รับจบเองอีกแล้ว
อย่างเช่น
ฉานเจียงเย่กระหม่อมสร้างขึ้นมาเองกับมือ กระหม่อมเองก็เป็นหัวหน้าของฉานเจียงเย่หลีซือลิ่ว
ช็อกปะล่ะรับจบเองเลยพี่
ยินดีใช้บรรดาศักดิ์หวังเจี๋ยชดเชยความผิดกระหม่อมไม่ใช่องค์ชายแห่งต้าจิ้งอีกต่อไป
มา เอามาเลยปลดตู้เลย เออ
ไม่มีสิทธิพิเศษ ไม่มีเกียรติยศ
ปลดองค์ชาย พอใจยังอีเต้
องค์ชายก็ไม่ต่างอะไรกับชาวบ้านนะสิ นี่คือจะถอนตัวจากการใช้
เออ ให้จบถ้าเอาองค์ชาย18ขึ้นครองราชย์เธอคิดว่ามันบ้านเมืองจะเจริญเหรอ เออไม่มีทางอันคันทีนี่รับบท ตีตลอดเลยเนาะตุยคาแซ่ไปเลยเออ
คิดไม่ถึงว่าองค์ชายเจ็ดที่ช่างมีแต่ผลประโยชน์ จะแบกรับความผิดทั้งหมดแทนกลุ่มชาวยุขอร้ององค์ชาย ปล่อยเสี่ยวเมิ่งไปเถอะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออยากครองคู่กับนางข้าก็ขอสัญญากับท่าน
ไปรักอะไรเนี่ยอยากจะร้องไห้
ข้าจะใช้กำลังทั้งหมดที่ข้ามีปก
รักโดยไม่รู้สาเหตุเพราะว่ารักตามนิยายเหรอดู ทำเป็นสะบัดผ้าคืออันนี้เข้าใจนะที่อ่านมาก็คือบทมันโหดร้ายว่าพระเอกคอล้างตระกูลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเข้าใจดีนางเอกจะแค้นไม่แปลกคือต่อให้นางเอกจะแค้นพระเอกนางเอกสามารถฉลาดได้นะ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อาจจะแบบฉลาดแบบว่าตูแก้แค้นให้สุดๆไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละฉากเหมือนหางานมาให้พระเอกแล้วพระเอกต้องตามแก้พระเอกต้องตามช่วยอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีประโยชน์กับการดำเนินเรื่องต่อด่านะแต่ดูฉันเริ่มโกรธพระเอกแล้วนะโดนเคี่ยนขนาดนี้
ไม่เกี่ยวกับแม่นาง
ข้าอยากไปที่ไหนก็ไปที่นั่น
ป่วยก็ป่วยยังจะมาหานางเอกอยู่
จะไปไหนก็เรื่องของข้า
จะเป็นรักขนาดนี้จะรักอะไรขนาดนี้บทนางเอกคือมีอะไรให้พระเอกรักวะทุกคนงงเหมือนกันไหมคะบทนางเอกมีอะไรให้พระเอกตกหลุมรักเหรอ
จะไม่สนใจข้าแล้วเหรอ สวีเมิ่ง ขอโทษนะจะให้โอกาสข้าอีกครั้งเถอะ
เขาไล่แหละ ไปเลยหนูไปเลยลูกไม่ต้องแคร์
ข้าไม่ไป ไม่ว่ายังไงข้าก็จะไม่ไปไหน
<laughs> ลำไยนางเอกแล้วอย่าให้ต้องลำไยพระเอกด้วยนะ
ให้โอกาสข้าอีกครั้งเถอะ
นานเหิง ท่านอย่ามาตอแยข้าอีกได้ไหมบ้านข้าท่านรีบไปซะ
หนูไปรักคนอื่นเลยลูก โอ้ยหนอ
ไปให้พ้นจากข้าซะให้ข้าได้ยินเสียงของท่านและหน้าของท่านอีก
<laughs>
ถ้าข้าไม่ยินยอมล่ะ
เฮ้ยเป็นไรมากปะพระเอก <laughs> อันนี้เริ่มวีนพระเอกแทนละไปหาเมียใหม่
ข้าก็จะทำให้ท่านเสียใจยิ่งกว่าเดิม เรื่องของเสนาบดีเกาข้าสืบ
นอกจากเจ้าจะไม่แต่งกับข้า
ที่เก่งที่ฉลาดกว่านี้
ก็รีบไสหัวไปซะ
<laughs> เธอกล้าพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงไอ้นี่ก็เจ็บแล้วก็ต้องจำเข้าใจไหมลูก ปล่อยนางไปไม่ต้องไปยุ่งกับนางปล่อยนะไม่งั้น แม่ตีนะเธอมีดีอะไรเธอถึงทำร้ายจิตใจลูกชายฉัน
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
ป่าไผ่หูหยางแม่นางซ่งมีอันตราย
เฮ้ยเห็นไหม มันหาแต่เรื่องแต่ราวมาให้พระเอก
กระโดดหน้าผาในโลกใบนี้จะต้องไม่ตายแน่
ข้าเชื่อเจ้าก็บ้าแล้วเฮ้ย
ไปเถอะ ในละครย้อนยุคจูบแล้วก็ต้องตื่นไม่ใช่เหรอ
ตายไปเลยเออตายไปเลยเออให้มันใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ไปเลย
นานเหิง
ตายไปก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอ
เออใช่
จะได้ไม่ต้องร้องไห้
ตื่นทำไมล่ะ
และไม่ต้องโกรธข้าอีก
ด่านางเลยค่ะสรุปจบตอน25นะคะตอนนี้เริ่มลำไยทุกคนแล้วยกเว้นทิงทิง